วันนี้ผมอยู่ที่ สภาผู้แทนราษฎร รัฐสภาครับเขาประชุมร่วมกันระหว่างสสกับสวเรียกว่าประชุม รัฐสภา เป็นการประชุมแถลงนโยบาย รัฐบาลต่อรัฐสภาเป็นวันที่สองครับ เมื่อวานนี้ คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยแถลงนโยบายต่อ รัฐสภาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งแถลงต่อนโยบายต่อสภาเรียบร้อยได้เดินทางไปดูอุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ อำนาจตามรัฐธรรมนูญในการบริหารราชแผ่นดินยังไม่สมบูรณ์เมื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วสมบูรณ์แบบครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นายกรัฐมนตรีสามารถสั่งการ งานในกระทรวงทบวงกรม ใดๆได้ทั้งสิ้น จึงเป็นการห่วงหาอาทร ของนายกรัฐมนตรีต่อผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือโดยเฉพาะแม่สายจังหวัดเชียงรายและที่อื่นๆด้วย ผมคิดว่าการอภิปราย นโยบาย ก็มีเหตุมีผลนะครับทางฝ่ายรัฐบาลนายกรัฐมนตรี ท่านก็แสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำของประเทศ ท่านเป็นดาวฤกษ์ครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรี มาจากการเลือกตั้ง มาจากการที่สนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ผมเป็นทีมปราศัยของพรรคเพื่อไทย ได้เดินทางไปปราศัยเกือบทุกที่ทั่วประเทศ เห็นว่าประชาชน ได้ รับฟังการปราศัย ได้รับ รู้รับเห็นนโยบายในการที่จะบริหารราชการแผ่นดินจากคุณแพทองธารชินวัตร ในขณะนั้นครับประชาชนอยากให้คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งนานแล้ว เมื่อวานนี้ท่าน แสดงถึงภาวะความเป็นผู้นำความเป็นตัวของตัวเองครับ คณะรัฐมนตรีทั้งหมดสามสิบห้าคนบวกนายกอีกหนึ่งเป็นสามสิบหก พร้อมจะเดินหน้าต่อไป ส่วน การอภิปรายในสภาของพรรคฝ่ายที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เรื่องธรรมดาครับ ได้รับคำติชมได้รับคำแนะนำจากสมาชิกวุฒิสภา เป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ผมก็ อยากให้ท่านทั้งหลายที่ได้มีรัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีก็อยู่เป็นคนรุ่นใหม่ ได้รับ รู้ปัญหาต่างๆจากการทำงานจากนี้ต่อไปครับ ขอให้ทุกท่าน มีปัญหาอะไรก็ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่าน มาพวกสภาผู้แทนก็จะมายื่นกระทู้ถามยื่นญัตติหรือเข้าพบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อนำปัญหาของท่านมาแก้ไขต่อไปครับ โชคดีครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารครับ